ครับ สวัสดีครับ ผมช่องหนุ่มน้ำหนาวสาวภูพานครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง อันตะไคร่นงตะไคร่น้ำ น้ำตกธารน้ำไหล อยู่ในห้องเช่าครับ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องมันเป็นแนวใดนะ เบิ่งป๊าดจั่งมาหลัวมาไหลมาซึมคักแท้เนาะน้ำก็ได้ แจ้งเขาแล้วครับ แจ้งเขามาเบิ่งแล้ว อาจจะเป็นคิวที่5 ล้านก็ได้ครับ ยังบ่ทันฮอดคิว เปิดเบิ่งเอาเด้อ แม่นห้องเช่าหรือแม่นน้ำตกก็บ่รู้ พุ่น พุ่น ซุ่มซื่นคัก จักน้ำตกหรือห้องเช่าน้อ อาจสิมีพลังงานบางอย่างเด้อครับนี่ พลังงานบางอย่างนี่ก็คือกระแสไฟฟ้านี่แหละครับ จักว่ามันสิดูดยามใดก็บ่รู้ ตาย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  เบิ่งน้ำมันไหลหุ่นตะคงตะไคร่น้ำ จั่งแม่นมาซุ่มซื่นคักไหลรั่วไหลลวงไหลไปฮอดใดเนาะบัดนี้น้ำเอ้ย พุ่น โอ้ย จั่งมันซึมคักเนาะ ระบบเพิ่นเป็นแนวใดน้อนี่ แจ้งซ่อมแล้ว คนอยู่คนเช่าก็ย้านเนาะ มาเบิ่งให้แหน่เด้อ ย้านหยังบ่ย้านดอกย้านไฟนี่แหละครับนี่ ตาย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  แม่นห้องเช่าหรือน้ำตกน้อนี่ เด้อพี่น้องเอ้ย